โฟกัสแล้วฮะ นี่จะมาดูการ์ดโปเกมอน เวอร์ชัน25 ปีฮะของ การ์ดคลาแม็กนั่นเองคลาแม็กก็วิวัฒนาการกับ วิวัฒนาการมาจากคาเมล แล้วก็ มันชื่ออะไรนะร่างแรกจำไม่ได้ นะฮะ นี่ อันนี้ใส่ซองมาอย่างดีอันนี้ซื้อมาจากในกลุ่มนะฮะ100 กว่าบาท ใบเดียว ใส่ซองแข็งมาให้ ถือมือเดียวไม่ถนัด หนึ่งแป๊บนึง เฮ้ชัด โปเกมอนกระดองนะฮะส่วนสูง 1.6 เมตรนะฮะน้ำหนัก 85.5 กิโลกรัมนะคาเมก อะไรอะเลเวล52 HP 100 เดี๋ยวขอดูใกล้ๆกัน นะฮะก็วิวัฒนา ร่าง2ก็จะเป็น คาเมลนะฮะ ใช้เล่นโดยวางซอสบนการ์ดโปเกมอนเนาะอ๋อน่าจะแบบ ความสามารถพิเศษนะฮะ เต้นเรียกฝน คาเม็กสามารถติดต่อ อ๋อสามารถติดการ์ดพลังงานน้ำ มองไม่ชัดเลยนะ เดี๋ยวขอซูมดูใกล้ๆกัน ติดโปเกมอนติดการ์ดพลังงานธาตุน้ำนะฮะจากบนมือกี่ใบก็ได้ใน1ครั้ง ซูมไหม ที่โปเกมอนน้ำฝ่ายเรา เมื่ออยู่ในสภาวะหลับขา ชาสับสน ไม่สามารถใช้ได้โอเค หลับธาตุโจมตีก็จะใช้พลังงาน น้ำ3ใบหน้าก็ ไฮโดรปั๊มนะฮะ หากเพิ่มพลังงานน้ำอีก1ลูก จะสามารถเพิ่ม damage 40 บวกได้อีก 10 เพิ่มได้สูงสุด2ลูกก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะ จุดอ่อนแพ้ธาตุสายฟ้านะใช้ ธาตุธรรมดา ในการนี้กูไม่มีการ์ดพลังงานธาตุธรรมดานี่หว่า เพิ่ง Review พลังงานพื้นฐานไปเมื่อกี้8ไป <coughs> อะไรอ่ะอันนี้คือ ตัวหนักและเอา ตัวล้มทับทำให้คู่ต่อสู้หมดสติ พอถึงเวลาคับขันจะมุดเข้าไปซ่อนในกระดองโอเค <coughs> 3/25นี่คืออะไร ใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะ คือไง ทั้งหมดมี25ใบหรอ หรือยังไง ไม่น่าใช่ ก็เห็นในกลุ่มขายกันเยอะแยะ นะฮะ ไปแล้วฮะ ก็เดี๋ยวเจอกัน การ์ดต่อไป เดี๋ยวมา Review ทีละการ์ดเลย ที่มีอยู่นะ เอาที่มีอยู่ เวอร์ชัน25 ปีฮะ สวยดี บ๊ายบาย เจอกัน